เฮ้ก็สวัสดีทุกคนก็นี่ก็ครีมเหมือนเดิมนะ แต่ว่า เผอิญ ถ่ายตัวเองไม่ได้ กล้องไม่อำนวยเมื่อกี้อัดตัวเองไปแล้วเสียงไม่ตรงกับภาพ ก็ ยังไงก็ ฟังแต่เสียงไปแล้วกันนะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงส่วนเกินของ Peacemaker ว่าเป็นยังไงก็ฟังกันเลย ฉันคนนี้กับเขาคนนั้นต่างกันเธอรู้ดี คนที่ดีกับคนที่รักต่างกันเธอรู้ไหม เขาที่เธอผูกพันกับฉันที่เธอหมดใจ ทำยังไงก็คงไม่เหมือนเก่า เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอที่เธอไม่ต้องการ ทำอะไรให้ไปเท่าไรแต่กลายเป็นรำคาญ คำพูดที่คอยกดดัน บีบคั้นฉันมาเนิ่นนาน ก็พอจะรู้ว่าเธอต้องการเลือกใคร ฉันก็คงไม่ทนฝืนเธอต่อไปเมื่อรักไม่เป็นอย่างฝัน คอยเราจบลงแค่นั้นเมื่อเธอไม่มีฉันในหัวใจ หยุดความรักเอาไว้เท่านี้พอก่อนดีไหมถ้าใจอ่อนล้า อย่ามัวเสียเวลากับรักเดิมๆที่เธอไม่มั่นใจ หากยิ่งฝืนจะยิ่งเจ็บช้ำยิ่งตอกยิ่งย้ำให้ยิ่งปวดใจ ยิ่งฝืนยิ่งห่างไกล ถึงคราวต้องตัดใจ เสียที เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอที่เธอไม่ต้องการ ทำอะไรให้ไปเท่าไรแต่กลายเป็นรำคาญ คำพูดที่คอยกดดัน บีบคั้นฉันมาเนิ่นนานก็พอจะรู้ว่าเธอต้องการเลือกใคร ฉันก็คงไม่ทนฝืนเธอต่อไปเมื่อรักไม่เป็นอย่างฝัน คอยเราจบลงแค่นั้นเมื่อเธอไม่มีฉันในหัวใจ หยุดความรักเอาไว้เท่านี้พอก่อนดีไหมถ้าใจอ่อนล้า อย่ามัวเสียเวลากับรักเดิมๆที่เธอไม่มั่นใจ หากยิ่งฝืนจะยิ่งเจ็บช้ำยิ่งตอกยิ่งย้ำให้ยิ่งปวดใจ ยิ่งฝืนยิ่งห่างไกล ถึงคราวต้องตัดใจ เสียที หยุดความรักเอาไว้เท่านี้พอก่อนดีไหมถ้าใจอ่อนล้าอย่ามัวเสียเวลากับรักเดิมๆที่เธอไม่มั่นใจ หากยิ่งฝืนจะยิ่งเจ็บช้ำยิ่งตอกยิ่งย้ำให้ยิ่งปวดใจ ยิ่งฝืนยิ่งห่างไกล ถึงคราวต้องตัดใจ เสียที ยิ่งฝืนยิ่งห่างไกล ถึงคราวต้องตัดใจ เสียที ขอบคุณค่ะ